เอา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 แมงเนาะแมงเนาะ
อ้าย
โอ้ยยั่ว
อ้าย ขอกินแน่ ค่อยลดหุ่นแน่
<laughs> เอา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 
อย่
อืม
เอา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 
า
อืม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 
จะกินก็กินปะเอ้ย
อืมกินอ่าง
กินให้ได้กินผอมๆเนาะได้อ้วนๆเอาเนื้อพวกค่อยไปมั่ง
อืม
ถือมาแค่นี้ผัก ทำเป็นอ้าง
อืม
บอกเรากินพอดีโอ้โหไอ้
อย่าง บักพริกเอากินให้ดูหน่อย
เอาเด้อเนี่ยเผ็ดบักพริกอันไหนเด้นี่ไอ้
กินให้หมดเม็ด
พริกกะเหรี่ยงเด้นี่
เอาเด้แน่จริงกินให้หมดเม็ดถ้ารักเมียจริงต้องกินให้หมดเม็ด
โอ้ เอาเด้อข่อยบ่ฮักนั่นนี่
เอาเด้เอา
ข่อยบ่เฮ็ดคือบักขามมาว่านก็รู้แล้ว
<laughs> เร็ว
มะขามอันนั้นว่าเนี่ยมะขามส้ม
อืม
เป็นอย่าง
ป๊าด
มันเป็นอย่างมะขามอ่ะ
ให้กัดเบิดหน่วยให้ทำท่าบ่สมมันได้ไหม
อืม
เฮ็ดแบบ
แล้วมันเป็นไง
สม
อืม
เอ้ย
บ้าบ่ล่ะ จำแจ่วกัดเบิดหน่วยเลยปวดเด้อ
อืม
เอาเลยเอาเลย
ยั่วยั่วยั่ว
นี่เอ้ย
หืม
ค่อยจะทำอะไรบอกเจ้าเด้เมื่อก่อนเนี่ยเขากินบักพริกนี่เขายัดเข้าไปนี่
หืม แมน
นี่เอา
ต้อง
เจ้าก็จะกินอย่างนี้
อืม อืม
อืม
เอา
มันกินยากมันคำใหญ่
จะล้างมือไป
ยัง ฉี่มาเมื่อกี้
อืม
อืมอ่ะกินได้
แต่แซ่บเด้
อืม
ลอง
ว่างมันนี่จักบาทกัน
ไม่ยัง เพิ่งไปเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้นี่เอง
ขาเชื่อ กินข้าว
เอ้ย
อันนี้ข้าวยังไอ้ข้าวเที่ยง
เช้าเช้า
ข้าวเที่ยงเที่ยงเช้า
ข้าวเที่ยง
เสียงเศร้า
อันนี้ข้าวราดแกงอยากกินแบบ
อยากกินแบบขึ้นในร้านอาหารน่ะนะอืม
ข้าวแกงอืมตามร้านข้าวแกงอะไหม
แมนกินแบบนี้แหละ
ตักราดแกงเหรอหมูทอดไข่ดาวโอ้
ยังเหลืออยู่แรงก็กินนี่แหละนี่
อืม
โน่นโน่นหันไปดูหน่นอันนั้นแขกกินข้าวต้มกุ้งเห็นไหม
น้ำแขก
แขกกลับไปแล้ว
ข้าวต้มกุ้งน่าอร่อยได้เห็ดแบบเหมือนโรงแรมไหมเนี่ย
เอาไปให้เขาซองเบิ้ง
ใส่ถ้วยแบบรู้เลย
ใส่ถ้วยแบบรู้เลย
อืม
อืม
ใครมาต้องอิ่ม
อืม บ้านเรา
ก็ขอบคุณ FC นะครับที่มาเยี่ยมเมื่อกี้นี่นะครับผมนะฮะก็
ครับ นี่มีขนมมาฝาก
ขอบคุณมากๆเลย
อืมคนมีขนมมาฝากแบบ
อืม
นี่ ของโปรดมีหม้อแกง
ขนมมาฝาก แต่ว่าตอนนี้อิ่มละขนมก็หวานหวาน
ขนมก็หวานหวานคนก็หวานหวานแซ่บบ่ เอ้ย
อืม
ขอกินนี่หน่อยดิ
เอา
อืมอดใจบ่ไหวสุดท้ายอดใจบ่ไหว
อดใจบ่ไหว
อืม
อยากกินบักฟักนี่ เจ้าเอาบ่
บ่
เนี่ยค่อยจะกินให้เจ้าดูว่ามันบ่ตายดอกเนี่ย
เอาทีละเอา
เอาแม่
บ่ กินแค่นี้พอ
เอา ใส่บักพริกนะ
อืมก็บ่กินมาพริก
บ่
อืม
บ่มัก
พริกบ่กินไหม
เห็นบ่เราแกงหม้อหนึ่งกินได้ทั้งวัน
กินในเบิดมื้อ
อืม นี่แหละกินง่ายๆเรียบๆ
อืม เฮ็ดเป็นข้าวราดแกงมาแล้ว
เฮ้ยแต่ต้นนี้มันบังแดดดีด้วยเนี่ยเนาะ กรองแสงได้ดีเยี่ยม
ข้าวราดแกงอันหลังๆก็แซ่บๆเด้อเนาะ
อืม
อันหลังๆก็บ่ปานใด แม่นที่เอาไปกิน
อะไรแกง
ข้าวแกงใต้เนาะ ข้าวราดแกงใต้เพิ่นนี่มีผักนำเด้
แม่น
ผักเป็นผักแปลกๆ
สวยนะมัน
ก็จะมีน้ำพริกกะปินำเด้อ
อยากกินน้ำพริกกะปิไหมแบบตำใส่กุ้งไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวเอื้อยกลับมาเอื้อยจะตำให้กินขอบอกก่อนเด้อ
อืม
แซ่บเด้อ
บักแข้งก็มี
ใส่มะแข้ง
มาแข้งอยู่ไหน
มันก็ปลูกนะ
เพราะ เพราะเอื้อยซื้อมาแล้วมาแข้ง
กุ้งแห้งก็มี
ตำใส่กุ้งแห้งบางทีแบบนัวนะเนาะสีนัวคักๆเลยตำละเอียดละเอียด
เดี๋ยวค่อยจะตำเดี๋ยวค่อยจะตำให้เจ้ากิน
ผักหลายๆเนาะ
อืม
เดี๋ยวกลับมาแต่ปุ่นก็ ทำธุระกันยังจำกิน
อืม อืม หาสาวคาราโอเกะเหรอฮะมัน
อืม
คือนั่นว่าเพิ่นนั่งจดหยังเด้
จากตัวคำคม
จดคำคม
อ๋อ
นั่งจดคำคม ไอ้เพชรก็จัดสคริปต์เขียนสคริปต์เพลงอย่างดีพุ่นเด้
อืมเป็นแกงอ๋อเป็นแก๊ง
ว่าสิเปิดเพลงหยังแหน่
งาน
ดีเจ
อืม
ทำงานเป็นทีม
แน่นอนอีหลี นี่ซื้อถ่านไว้อยู่นี่ถ่าน ถ่านอัลคาไลน์
ไม่ใช่อย่าง
บ่ใส่ได้ไหมลอย
อืม
อืม นะ อ๋อ เอาก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ให้การนะครับรับชมนะครับอย่าลืม
เดี๋ยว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 
กดไลค์กดฮะ
ทำไมเราไม่ไลฟ์สดกันเนี่ย
บ่มีคลื่น
บ่มีเน็ตบ่แม่นอยู่ทะเลบ่มีคลื่น
บ่มีเน็ต นี่ดูนี่ดูนี่
เชยเชยบ่มีเน็ต
ตัว E
เน็ตล่ม
ตัว E
เน็ตล่มอดคลิปก็อัดคลิปก็อัดก็ได้
เน็ ตบนคอตัว E นะอันนี้อีกเครื่องหนึ่งเบียร์ใช้ True มี True ก็เลยมีเน็ตสำรองอยู่
อืม
พอได้อยู่ อ่ะแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีกันนะครับ